อย่างนี้เขาเรียกว่าคราบน้ำเคลือบ มีลงรัก รักดำ กรณีที่เคลือบยังไม่แห้งสนิทดีนะไปลงกุโดนแช่น้ำก็จะขึ้นแบบนี้ ไม่ใช่คราบกรุ เป็นคราบน้ำเคลือบ ลงรักดำแล้วก็ทาน้ำเคลือบ เหมือนการเคลือบสังคโลก แต่พอยังไม่แห้งดีนะไปแช่น้ำมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันขึ้นๆแบบนี้ มันเกล็ดแข็งๆแบบนี้ ไม่ใช่พระเก๊นะครับอันนี้บางขุนพรหมนะครับ แต่เนื้อหาเนี่ยเป็นวัดระฆัง อย่างเงี้ย เนื้อหาวัดระฆัง แต่ไปลงกุบางขุนพรหม เนี่ย คราบอย่างเงี้ยเป็นคราบน้ำเคลือบ เนี่ยฮะคราบน้ำเคลือบ ที่เห็นกันว่าเป็น ไข่แมงลุงแมงดาอะไรเนี่ย เกิดจากน้ำเคลือบ นะฮะ มันเวลา จะไปเข้าเครื่องตรวจก็ต้องตรวจน้ำเคลือบ เนี่ยหางกระบงหางกระเบนเลยเนี่ยที่เขาบอกผิวกระเบนเนี่ย ผิวกระเบนเนี่ยมันมีทุกองค์แหละ ถ้าลงน้ำเคลือบไว้อะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนี่ยพระเทครับเขาลงน้ำเคลือบ พระสมเด็จต้องมีการลงน้ำเคลือบ ลงรักเสร็จแล้วก็ลงน้ำเคลือบ น้ำเคลือบแบบสังคโลก ครับแล้วแต่สูตรจะลงสูตรไหน โอเคนะครับ